โย่สวัสดีครับอยู่กับผมนะฮะ JJ Project ครับวันนี้ครับเราอยู่กับ M340i ลำเต็งลำเดิมอีกแล้วคราวก่อนเติมโบกันจำได้ไหมตอนนั้นนะผมเคยลงไปแล้วรอบหนึ่งวันนี้เติมโบเสร็จปั๊บเราเปลี่ยน inlet pipe ใหม่ก็เลยมาทำการจูนเก็บกัน วันนี้นะฮะเราได้ บุคคลสำคัญคนพิเศษเลยนะครับผมคือ tuner พีครับจาก SHIFTUP GROUP ครับผมเชิญ tuner พีแป๊บนึงครับ <laughs> มาให้เห็นหน้าเห็นตานี่ครับผม tuner พีจาก Shift Up ครับผมอะไรเมื่อกี้อะไรแป๊บๆเดี๋ยวเป็นอมกุญแจโชว์เลยครับผม
อ๋อกุญแจรถ
สำหรับคันนี้นะครับ จากที่เห็นในห้องเครื่องเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็น MST Intake Kit นะครับ แล้วก็จะมีเทอร์โบนะครับผม Ladder LM650 นะครับ แล้วก็ตัว FTB Charge ไปครับผม ข้างในนี้นะฮะนี่ให้ดูกันจ่าๆนี่เป็นไง ชุดคอยไฟไดแน่นครับผม แล้วก็มีหัวเทียนซิ่งใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ยังไม่รวม heat exchanger และต่างๆมากมายหาดูได้นะฮะจากโพสต์เก่าโพสต์ก่อนๆหน้านี้ที่เคยลงไว้นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาทำการเกลี่ยกล่องกัน เพราะคันนี้เป็นรถที่ remap ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่กล่องพ่วงกัน ซึ่งกล่องที่ใช้ก็คือ RAPID TPM ครับผม แล้วก็วันนี้ได้จูนพีมาช่วยเกลี่ยให้ครับผม และเดี๋ยวตอนสุดท้ายนะครับออกมาแล้วเนี่ยแรงม้าจะได้เท่าไหร่ ผลงานจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ
น่าเครียดๆนะครับ
นิดนึงนิดนึง
อ๋อลุ้น
ลุ้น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 
ลุ้นว่าคนเมื่อคืนจะท้องหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นครับผมอะไรอ่ะ
ดูดีครับ boost 2 บาร์ละ boost 2 บาร์ตอนที่เป็นโบลูกเก่ามัน boost 2 บาร์2 บาร์ 2โบเดิมนี้เราเปลี่ยนโบใหม่เราพยายามดันเหมือนได้2 บาร์แล้ววันนี้ ไม่ตัดจะได้502 ม้า ใช่ก็
แต่ถ้า200มาที่ล้อ
แต่ 502 ม้าที่ล้อด้วย ถ้าที่เครื่องก็เดี๋ยวคิดเลขเลย เป็น577
เกือบ600 แล้ว
เครื่องเกือบ6แล้วเกือบ6แล้วแล้วเดี๋ยวลองอีก run หนึ่งว่าถ้า2 บาร์ 2เท่าเดิมมันจะไปไหม ก็ถ้าไปเดี๋ยวก็ที่เดาไว้ก็น่าจะแบบเห็นประมาณสัก520อะไรอย่างนี้ถ้ามันไปนะแต่ถ้าไม่ไปก็เท่านี้แหละ ใช่นี่คือจะลืมว่ารถมัน remap ไม่ได้เราแก้ torque แก้ torque limit แก้อะไรไม่ได้เลย ท่านหนีใส่ไปในคลิปนี้เรียบร้อยเลยนะ
ใส่ไปเลยเป็นไฮไลท์เลย สำนักรถอื่นเวลาเปิดมาเนี่ยจะเป็นตอนทำรถ อันนี้เปิดมาต่อยอยู่
ต่อย tuner
เป็นไงบ้าง
ก็ดีกว่าที่คิดครับ ก็รถลูกค้าเขาไปแก้ตัวเทอร์โบ inlet มา ตอนแรกมันมาพร้อมกับเทอร์โบแต่ว่ายังไม่ได้ใส่เอาเดี๋ยวแล้วเราก็มาไล่เก็บจูนใหม่ก็ได้510ที่ล้อ ประมาณ600เกือบเกือบ600 580มั้งประมาณ580กว่าที่เครื่อง580 590ที่เครื่องเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองให้คุณเจมส์สรุปที
เสร็จสิ้นแล้วนะฮะสำหรับการจูนครั้งนี้ครับผมเป็นการเขี่ยกล่องที่แบบโคตรมันเลยเห็นไหมเพื่อนเสียงท่อปุ้งปังปุ้งปังมากๆเลยนะฮะแล้วผลงานที่จบไปครับนี่ 510.7 แรงม้า อันนี้คือที่ล้อนะวัยรุ่นนี่ที่ล้อนะครับผมเดี๋ยวที่เครื่องเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมไปสรุปให้ดูอีกทีนึงนะเพราะว่าตอนนี้ร้อนคิดเลขไม่ไหวแล้วโอเคแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวถ้ามีอะไรมันๆเจ๋งๆมาให้ดูกันอีกหรือถ้าคันนี้จะเติมของเพิ่มอะไรกันอีกแล้วจะมาอัปเดตให้ดูอีกครับบ๊ายบาย